สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะกับคลิปส่องชีวิตคนคุยคนรักเก่าชาวธาตุไฟนะคะ วันนี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะ ก็สำหรับ ใครที่ยังไม่เคยดู อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สอง ก็สามารถตามไปดูได้นะคะ ที่อยู่ในแถบวิดีโอนะคะ คลิกไปดูได้ในช่องนี้นะคะ มีแล้วเช่นกันนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot by Mayshi และขอฝากประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะคะ มี Instagram แล้วนะคะ สะกดตามนี้เลย Tarot by Mayshi แล้วก็มี Twitter ค่ะ แอท ที เมชี สะกดอย่างนี้ ในนี้จะมีดวงความรักรายวันนะคะ ไปให้คุณเลือกกองไพ่แล้วก็ไปดูกันได้เลย ฝากรีทวีตเป็นกำลังใจให้ด้วย อันนี้ดูมีทุกวันนะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่สำหรับวันนี้ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ อันนี้จะเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ และอันนี้จะเป็นความคิดความรู้สึกของเขา ซึ่งวันนี้เราจะใช้กองนี้หนักหน่อย เพราะเราจะส่องชีวิตเขาถูกไหม อ่ะ เป็นคลิป Random นะคะ ของใครก็ไม่รู้ มาดูกัน <laughs> ขอไพ่ให้ ชาวธาตุไฟค่ะ ที่ต้องการมาส่องชีวิตคนคุยคนรักเก่าเนี่ยนะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะไพ่พลังงานหลักเป็นยังไง อืม เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้า เหนื่อยเนาะ มันคงเป็นความสัมพันธ์ที่ ผ่านศึกสงครามกันมาเยอะ แล้วก็เลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ตัวเองไปแล้ว พอคุณนึกถึงความสัมพันธ์นี้ที่ไร พี่มองว่าคุณเหนื่อยทุกทีเลย นะคะ เอ่อ เรื่องราวในอดีตหน่อยค่ะ อืม สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะ ใครดูน้องเมยมั่ง ใครดูเมยมั่ง อกเกือบหักแอบรักคุณสามี คล้ายๆกันเลยนะ ไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่ของใครคนหนึ่งที่เคย crazy มากๆ หยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ไปให้อะค่ะ แล้วคุณก็โดนปฏิเสธ มันเป็นความรักของคนที่เคยหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ไปให้แล้วโดนปฏิเสธมาตลอดสถานการณ์ปัจจุบันตลอดระยะเวลาที่มีการพยายามมา มันไม่ได้อะไรเลยค่ะ <laughs> มันไม่ได้สถานะอะไรเลย ปัจจุบันมันเลยเป็นไพ่ของคนที่เลือกที่จะนิ่งไปแล้วนะคะ ตอนนี้คุณมักจะได้รับการปฏิเสธจากคนคนนั้นตลอดเลย เอ่อ ขอไพ่ให้คุณหน่อย คุณรู้สึกไงกับเขาล่ะคะ ชาวธาตุไฟ Temperance เนาะ ไพ่เก้าดาบ โอ้ เรื่องของเขายังวนเวียนในหัวคุณอยู่เรื่อยๆ นะคะ ถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยจะมีความรักความสัมพันธ์ใหม่ไปแล้ว แต่คุณยังคงติดใจอยู่กับคนนี้ว่าเราไม่ดียังไง เราเป็นอะไร ทำไมเราถึงไม่ success หรือบางคนถ้ายังโสดอยู่คุณยังคงคาดหวังการไปครอบครัวคนคนนี้อยู่ คุณยังคงแบบ คุณยังไม่มีใจให้ใครคนอื่นเลยอะนะ คุณยังคงรักคนคนนี้อยู่ ยังคงคิดถึงเขาอยู่ เขายังเป็นคนเดียวที่ทำให้คุณนอนไม่หลับอะ อืม เป็นลักษณะแบบนั้นมาดูเขาหน่อยค่ะ ขอไพ่ พลังงานหลักของตัวเขาหน่อยนะ เกี่ยวกับความคิดความรู้สึกสถานการณ์และความสัมพันธ์ของคุณนะนะ ของ เป็นยังไง สี่ดาบ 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 คุณเงียบเขาเงียบเหมือนกัน คุณและเขาไม่ได้คุยกันมาเป็นระยะเวลานานละ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ตัวเองนิ่งๆเงียบๆเหมือนกัน แล้วมันเป็นช่วงระยะเวลาที่ตัวเขาเองก็อาจจะอยากพัก ในหลายเรื่อง เพราะเหมือนเจออะไรมาเยอะหรือเปล่า ชีวิตตอนตอนนี้เป็นไงคะ ชีวิตเขาตอนนี้ ชีวิตเขาตอนนี้เป็นอย่างไร หนึ่งดาบนะคะ เออ ควีนดาบนะคะ เออ ดูซิ High Priest ค่ะ แล้วก็ไพ่ไนท์ถือไม้เท้า อยากกลับไปคุยกับใครสักคนหนึ่งที่เคยใจร้ายกับเขาอะ คนที่ตัดเขาไป คนที่ทำให้เขาเสียใจ คนที่แบบเหมือนชอบพูดประชดประชัน ปะทะฝีปากกับเขาบ่อยๆอะค่ะ เออ คนคนนั้นน่ะเงียบไปละ นะคะ คุณหรือเปล่า <laughs> ชาวธาตุไฟคุณหรือเปล่านะคะ แล้วก็อยากกลับไปคุย อยากกลับไปเจอ อยากกลับไป อยากกลับไปเจออะ ไนท์ถือไม้เท้าอะ อ่า ไหนดูซิแล้วเขารู้สึกไงกับคุณ ชาวธาตุไฟเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ขออภัยหากวางไพ่เบี้ยว <laughs> มีไพ่ Devil นะคะ The Fool คุณมี The Fool เขามี The Fool นะ ไพ่สามเหรียญ แล้วก็ไพ่ Judgment เอ่อ คุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ เขาก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เช่นกัน ยังคงคิดถึงอยู่ แต่ว่า เขาอาจจะงงก็ได้นะ ว่ามันเพราะอะไร แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกเหมือนคนที่อยากปลุกอะไรที่มัน ที่มันจบไปแล้วกลับขึ้นมาใหม่ อย่างน้อยกลับมาปรับความเข้าใจ กลับมาเคลียร์กัน ไหนดูซิ เอ่อ เขาอยากกลับมาหาคุณไหม สองดาบ อืม คิงถือไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า และไพ่ Emperor สองจิตสองใจ เพราะอะไรรู้ไหม เขาไม่แน่ใจว่าคุณมีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง เขาไม่แน่ใจอ่ะ เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นความรู้สึกว่าถ้ามันจะต้องกลับมา อาจจะต้องเป็นเขาที่ take action เพราะว่า ตัวคุณน่ะ แน่นิ่งไปละ <laughs> เหมือนแบบ แบตหมดอ่ะ เออ แบตหมด บางคนกินแห้วจน จนเกินปริมาณไปแล้วอ่ะ แล้วมันก็เกิน limit ไปแล้วเนาะ อืม ก็เลยแบบไม่ไหวอะค่ะ บาย เออ เขามีคนใหม่ไปหรือยัง เขามีคนใหม่ไปหรือยังคะ สิบเหรียญ Queen ถือไม้เท้านะคะ หกไม้เท้านะคะ Justice ค่ะ เอ่อ ตัวเขาเองไม่ใช่แค่มีคนใหม่ค่ะ บางคนนี่มีครอบครัวไปแล้วนะคะ มีครอบครัวไปแล้ว อันนี้ก็ยากละ อย่างน้อยเนี่ย ภายใน ภายในระยะเวลาเนี่ย พี่มองว่าในความสัมพันธ์นี้นะ เป็นเพื่อนกันอะ เป็นเพื่อนกันอาจจะดีมากกว่า เพราะในกรณีที่ถ้าเขามีคนใหม่ไปแล้ว เราก็ เราก็ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ เราก็ต้องปล่อยไปนะ เออ ไหนดูซิแล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาล่ะ ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้เป็นยังไงได้บ้าง ก็ได้แค่คิดถึงแหละ น่ะ สองไม้เท้า The Sun ไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่คิงถือเหรียญ เขาทำอะไรไปได้ไม่มากกว่านี้ค่ะ เพราะว่ามันมีคนไม่โสดแล้ว ถ้าตัวเขาไม่โสดก็คือไม่โสดคือไม่ได้ มันก็ไปไม่ได้ละ หรือแม้แต่ตัวคุณเอง คนที่มาดูหน้าไพ่เนี้ย อาจจะไม่โสดกับไม่โสดแล้วทั้งคู่ คือเริ่มต้นไปใหม่แล้ว แล้วมาถามถึงคนที่อาจจะเคยเป็นรักแรก รักแรกในอดีตอะไรเงี้ย แต่ปัจจุบันคือ move move ไปได้ในระดับหนึ่งแล้ว แต่มันคาใจเนาะ ว่ามันเป็นรักแรกที่มันไม่ success มันไม่ประสบความสำเร็จนั่นเอง เขาอยากบอกอะไรกับคุณ คนที่ได้หน้าไพ่นี้นะคะ ชาวธาตุไฟเขาอยากบอกอะไรกับคุณไหมคะ อืม Hierophant นั่นไง บอกแล้ว The Star Wheel Tower จากหน้าไพ่นะ ถ้าเป็นไปได้อะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันอาจจะมาจาก commitment ต่างคนต่างมี commitment เลยทำให้ต้องห่างกันไป หรือความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันอาจจะเยียวยากันได้ด้วยการกลับมาเป็นเพื่อนกันนั่นเองนะคะ กลับมาเป็นเพื่อนกันก็เยียวยากันได้นะคะ อืม ไหนดูซิ เอ่อ เขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เคยทำไว้กับคุณไหม คุณโดนปฏิเสธนี่ ใช่ไหม อ่ะ ดูซิ ไนท์ดาบนะคะ เจ็ดดาบนะคะ ไพ่เด็กถ้วยนะคะ ไพ่ควีนเหรียญนะคะ จากหน้าไพ่แล้วนะ เขาพยายามซ่อนความรู้สึกโมโห ความรู้สึกตื่นเต้น ความรู้สึกอะไรไว้ในใจจริงๆ ในเวลานั้นน่ะ ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาก็ชอบ มีความรู้สึกชอบ แต่รู้สึกว่าหนึ่งมันยังไม่ถึงเวลา สองรู้สึกว่า เอิ่ม ชอบคนนิ่งๆมากกว่า ไม่ได้ชอบคนเข้าหา ฟีลมันเป็นลักษณะนั้น ถ้า ถ้าคุณเป็นฝ่ายเข้าหาหรือบุกไปก่อนอะไรเงี้ย เขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดีมากกว่านี้ ถ้า ถ้าลดการเข้าหานะคะ ลดการเข้าหา เข้าหาให้น้อยลง คุยกันแบบปกติ ความสัมพันธ์นี้อาจจะพัฒนาไปได้มากกว่านี้ก็ได้ อะไรแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับชาวธาตุไฟนะคะ จากหน้าไพ่แล้ว ไพ่บอกว่ามันมีคนไม่ซื่อสัตย์อะ ส่วนหนึ่งอะ คำว่าไม่ซื่อสัตย์เนี่ย อย่างแรกคือในช่วงระยะเวลานั้นมันอาจจะเป็นการที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อความคิดความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ ซึ่งถ้ามันซื่อสัตย์แล้วมองว่าเป็นความรักความสัมพันธ์นี้มันมีค่าแล้วรู้สึกดีจริงๆ ป่านนี้แต่งงานกันไปแล้ว มันมีไพ่วาดขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วบางคนเนี่ยในความสัมพันธ์เนี้ยความไม่ซื่อสัตย์อีกแง่นึงคือ เพราะว่ามันไม่ได้โสดไง เป็นความสัมพันธ์ที่มันเจอกันตอนที่มันไม่สะดวกพัฒนาแล้วอะค่ะ ความสัมพันธ์ถึงแม้จะผูกพันกันมานาน แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่มันสะดวกพัฒนาจริงๆ คือเหมือนพร้อมทั้งคู่ แต่บนความพร้อมทั้งคู่มันคือการที่ไม่โสดทั้งคู่อะ คืออาจจะมีความพร้อมในเรื่อง พร้อมในเรื่องความรัก พร้อมในเรื่องการงาน ฐานะหน้าที่ แต่อีกส่วนหนึ่งมันก็คือไม่โสดไง พอมันไม่โสดเนี่ย การพัฒนามันก็ยากอยู่ดี มันก็เลยมีเรื่องที่อาจจะต้องตัดใจ มีเรื่องที่อาจจะต้องปล่อยไปนะคะ เป็นอันเข้าใจกันเนาะ โอเค จบไปแล้วนะคะกับการส่องชีวิตคนคุยคนรักเก่าชาวธาตุไฟนะคะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่ง พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะคะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะ มุมบนขวามือ แอดไลน์มาค่ะ เดี๋ยวดูให้ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ